เอาละฮะคุณผู้ชมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในสู่รายการ VictoryCast นั่นเองสำหรับภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปสร้างวิลเลจกันนั่นเอง บางคนจะสงสัยนะครับว่าวิลเลจคืออะไรวิลเลจก็คือหมู่บ้านนะครับที่อยู่ภายในเกม Minecraft นั่นเองแล้ววันนี้เราจะไปสร้างทำไมนะฮะผมขอเกริ่นก่อนว่าวิลเลจจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ภายในเกมอยู่แล้วใช่ปะคุณผู้ชมซึ่งวิลเลจเนี่ยมันมีตั้งแต่เวอร์ชันเก่านะฮะแล้วก็มีการ renovate ไปแล้วนะครับและณปัจจุบันนะฮะก็คือเวอร์ชัน 1.14 ที่กำลังจะออกมาเนี่ยก็มีการ renovate กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเจ้าวิลเลจนั่นเองแต่ครั้งนี้นะฮะมีการ renovate มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิลเลจนะครับแล้วก็ NPC ด้วยแต่สำหรับภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสร้างวิลเลจกันอีกในรูปแบบหนึ่งนะฮะซึ่งรูปแบบนี้นะฮะไม่ได้อยู่ในเวอร์ชัน 1.14 นั่นเองไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็สามารถทำการสร้างได้นั่นเอง มันจะเป็นอะไรเกิดโปรแกรมพร้อมแล้ว let's go ซึ่งสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเรานั่นเองซึ่งผมขอบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะเราได้เลย Minecraft เวอร์ชัน 1.12.2 นั่นเองนะครับภายในเวอร์ชันนี้นะครับก็มีการเพิ่มเติมมากมายหลายอย่างนะฮะในรูปแบบของโลกนั่นเองนะหรือเรียกง่ายว่า world เพื่อเกิดว่าแกเนี่ยทำการตั้งค่าในส่วนของ world option นะฮะพวกแกจะเห็นแล้วว่าในส่วนของ world type เนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากมายนะฮะมันจะมีรูปแบบเดิมนะฮะแล้วก็มีแบบ custom นะครับมีป่าดิบชื้นนะฮะแล้วก็มีแบบว่าอภิมหาความใหญ่ของ world เลยนะฮะเรียกง่ายว่ามันมีหลายอย่างมากมายทีเดียวนะครับซึ่งวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปทำการ custom ในส่วนของเจ้า World Type กันเลยดีกว่านะฮะซึ่งวันนี้นะฮะในส่วนของ World Type ที่ผมจะทำการไป custom กันนะฮะก็คือจะมีการในส่วนของการ random นะฮะอันนี้นะมีการ random นะฮะเอาเป็นว่าผมจะทำการrandom ไว้สักประมาณนี้ละกันนะฮะผมคิดว่าอะไรเป็นประมาณนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะโอเคอันนี้ก็ standard เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ไม่ต้องมีอะไรแก้ไขมากมายนะครับโอเคนะครับก็ทำการกด done ไปนั่นเองจริงๆแล้วในส่วนของ Village นะครับมันสามารถสร้างได้ในส่วนของ Deep Ocean ด้วยนะครับแล้วก็พวกป่าดิบชื้นอะไรนองนี้นะฮะหรือว่าจะเป็น Frozen น่าจะเป็นในส่วนของเมืองน้ำแข็งในรูปแบบนี้นะครับก็สามารถสร้างได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะอันนี้ผมขอทำการตั้งในรูปแบบของ Creative ไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเรามาลอง Create กันดูดีกว่าว่ารอบนี้เราจะได้เป็นอะไรนะฮะ World Name ผมขอสร้างเป็นVillage ละกันนะฮะ Village 1นะครับสำหรับภายในวันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างแบบว่าสร้าง world กันแบบรัวๆเลยนะเพราะเนื่องจากว่าหมู่บ้านเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำการสร้าง world นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ world แรกเลยดีกว่าว่ามันหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะอู้ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็น world แรกของเรานะฮะซึ่งหน้าตาก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะฮะอันนี้คือ Village นะครับเห็นไหมคุณผู้ชมว่า Village มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่ารอบนี้นะครับ Village เนี่ยนะฮะมีการ custom ใหม่นะฮะไม่ได้เป็นบ้านในรูปแบบไม้แบบกากๆเลยนะฮะอันนี้ถือว่ามาเป็นคฤหาสน์หรูเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่ามันมีการเพิ่มเติมหรือว่ามีการเปลี่ยนใหม่ในส่วนของ NPC ด้วยนั่นเองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็น standard ของ Village โดยปกติแล้วนะครับมันจะมีในส่วนของเจ้า NPC Golem นะฮะที่ทำการปกป้องในส่วนของ Village อยู่นั่นเองแต่เนื่องจากว่าอันนั้นเนี่ยเราต้องทำการ craft ออกมานะฮะซึ่งมันจะใช้เหล็กเยอะมากๆนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับมันมี NPC ของตัวมันเองโดยเฉพาะเพื่อทำการปกป้องในส่วนของเจ้า Village นั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นสไตล์จะเรียกว่า loft ก็อะไรอยู่นะครับโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นสายแท้งนะครับโอเคบ้านหลังแรกไม่มีอะไรนะฮะผมลองมาสุ่มดูนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของพวกกล่องหรือเปล่านั่นเองนะครับก็มีน้ำนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าผมเห็นหมู่บ้านนี้แล้วผมนึกถึงหนังเรื่อง300เลยนะฮะแม่งเหมือนมากเลยนะคุณผู้ชมพวกกีดอะไรรูปแบบนี้นะฮะรูปทรงบ้านนี้ถือว่าใช่เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้นะฮะจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือจะไม่มีของตกแต่งบ้านนะฮะถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันเก่าพวกแกก็จะเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่ามันจะมีพวกของตกแต่งบ้านอะไรรูปแบบนี้ถูกต้องปะอันนี้ไม่ค่อยมีเลยนะฮะมีแค่บันไดลิงนะครับแล้วก็มี torch อะไรซะมากกว่านะครับไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่า NPC นี่ถือว่ายอมรับนะครับผมว่าเยอะมากเลยจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่านะฮะตรงนี้ก็ถือว่ายังมีฟาร์มอยู่นะฮะไม่ใช่ว่าฟาร์มจะหายไปนะฮะวิลเลจนี่สามารถที่จะทำการปลูกข้าวทำอะไรได้นั่นเองนะฮะด้านนี้นี่ถือว่าไม่มีอะไรเลยนะครับโอเคผมขอดูหลังอื่นๆซิว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมนะแต่ดูจากทรงแล้วผมคิดว่าทุกหลังก็ไม่น่าจะมีจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูที่ NPC กันเลยดีกว่านะครับว่าเราสามารถทำการแลกของหรือว่าทำอะไรได้หรือเปล่านะฮะอันนี้นะครับถ้าเกิดเป็น NPC ตัวสีขาวเนี่ยเราสามารถทำการแลกของได้นะรู้สึกว่าให้เราเนี่ยทำการเอาพวกข้าวนะฮะหรือว่าจะเป็น potato อะไรรูปแบบนี้แครอทนะฮะมาแลกเป็นหินมรกตแล้วหินมรกตนะไปแลกในส่วนของเจ้าขนมปังนั่นเองนะฮะซึ่งฟังเราไม่ก็ไม่คุ้มเลย <laughs> แล้วกันอันนี้ล่ะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีแถบเลือดบอกนะฮะแล้วก็จะมีสถานะของตัวละครที่แบบว่าพร้อมรบต่างๆนานาเลยนะฮะอันนี้เขาคุยกับเราได้ด้วยนะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นในส่วนของ NPC ป้องกันจริงๆนะฮะน่าจะเป็นในรูปแบบของ protection อะไรรูปแบบนี้นะฮะเพราะว่ามันสามารถทำการเช็คได้ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันฆ่าไปทั้งหมดกี่คิวด้วยกันนะครับอันนี้ได้ไหมอันนี้เหมือนกับว่าโอ้ No Emerald รู้สึกว่าต้องใช้ Emerald เหรอไหนลองทดสอบดูนะฮะว่าถ้าเกิดเรามี Emerald นะฮะมันจะเป็นยังไงนะครับยังไงอะรู้สึกว่าเราต้องเสกออกมาใช่ปะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมก็ทำการเสกก่อนโบ๊ะไปทีเป็นไงนิ่งนะฮะหรือว่าเราต้องคลิกฮะคลิกหรือเปล่า No Emerald คืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะฮะนี่ไงอ๋อ มันจะทำการ follow เราว้าวเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรามี Emerald นะฮะแล้วเราคลิกที่มันเนี่ยนะครับมันจะทำการ follow เรานะฮะเรียกง่ายว่าเหมือนกับเราทำการ protect มันนะฮะว่าเฮ้ยตามกูมานะอะไรทำนองนี้นะฮะเฮ้ยถือว่าเจ๋งเลยนะคุณผู้ชมเห็นปะตอนนี้เราตามแล้วตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้ตามไหมไม่ตามเหมือนกันนะฮะไอตัวหลักๆพวกนี้นี่เหมือนกับว่าไม่ค่อยสู้อะไรกับเราสักเท่าไหร่นะครับอันนี้คืออะไรอะผู้หญิงเหรอน่าจะสามารถแลกของได้นะครับนะอันนี้ก็บอกให้มันทำการอยู่นิ่งๆก่อนได้ไหมให้มัน stop ได้ไหม <laughs> ทำยังไงมัน stop วะคุณผู้ชมรู้สึกว่าดูจากตรงนั้นไม่น่าจะ stop แล้วนะฮะน่าจะตามเราไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือ NPC หลักๆที่อยู่ภายใน Village นั่นเองนะครับตัวนี้ล่ะตัวนี้สามารถควบคุมได้ไหมน่าจะได้นะฮะนี่ไง2ตัวเลยฮะคุณผู้ชมโหโคตรแนวนะฮะอย่างนี้นี่ผมสามารถเอาเจ้า2ตัวนี้เนี่ยไปล่าในส่วนของพวก monster ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะเดินตามเราตลอดเลยนะครับแล้วคุณผู้ชมเห็นแถบสถานะไหมฮะว่าเลือดมันถือว่าเยอะมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกาะเลือดนะฮะถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของ monster กันเลยดีกว่านะครับจริงๆแล้วนะฮะไอ้ monster พวกนี้เนี่ยเราสามารถทำการใช้คำสั่งเสกมันออกมาได้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเสกมันออกมาเพราะเนื่องจากว่าภายในแต่ละหมู่บ้านหรือว่าภายในแต่ละวิลเลจเนี่ยมันก็มี monster นะฮะ NPC ที่ทำการป้องกันหมู่บ้านอยู่แล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะทำการเสก monster ที่จะทำร้ายพวก NPC เหล่านี้ละกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยากันดีกว่าว่าไอ้พวกนี้เนี่ยจะทำตัวกันยังไงนะครับซึ่งผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่าสำหรับ monster ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะมีในส่วนของพวกซอมบี้ซะมากกว่านั่นเองนะฮะซอมบี้ซะมากกว่านั่นเองหมายความว่ายังไงก็คือหมายความว่าอาจจะเป็น monster ที่เคยมีอยู่ภายในเกม Minecraft อยู่แล้วแต่ว่ามาติดเชื้อซอมบี้อะไรในรูปแบบนี้นะครับอย่างเช่นหมีขั้วโลกติดเชื้อซอมบี้นะฮะหรือเป็นหมาป่าติดเชื้อซอมบี้อะไรในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการลองเสกมานะอันนี้น่าจะเป็นหมาป่านะฮะเท่าที่ผมจำได้นะมันน่าจะเป็นหมาป่านะครับซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ผมขอหานี่แล้วกันฮะโอเคลองทดสอบดูนะครับซึ่งอันนี้นะฮะเลือดถือว่าเยอะมากๆนะฮะแต่ว่าตัวละครนี้ก็ถือว่าเป็นการปกป้องที่ดีมากนะครับซึ่งเจ้าหมาป่าตัวนี้นะฮะทำการ drop ในส่วนของเจ้า flint ออกมานั่นเองนะครับก็ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะต่อไปเราลอง ตัวไหนดีฮะคุณผู้ชม ลองตัวนี้แล้วกันนะน่าจะเป็นค้างคาวนะน่าจะใช่นะฮะใช่ไหมค้างคาวนะฮะแต่ว่าโอ้โห อ๋อแต่ว่าค้างคาวพวกนี้น่าจะโดนในส่วนของแสงแดดไม่ได้อยู่แล้วนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกติของค้างคาวนะครับซึ่งอันนี้ก็พยายามที่จะไปโจมตีแต่ว่าทำไม่สำเร็จนั่นเองนะครับเราลองอีกสักประมาณตัว2ตัวละกันนะฮะคุณผู้ชมเราลองตัวนี้ดูละกันนะฮะดูกันทีว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นหมีขั้วโลกนะฮะที่ติดเชื้อนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าหมีขั้วโลกนี้นะฮะความสามารถพิเศษของมันก็คือมันชนทุกอย่างพังหมดเลยนั่นเองนะฮะอย่างที่พวกแกเห็นเลยว่าตอนนี้น่ะมันชนดินใช่ไหมดินมันก็พังนะฮะจริงๆแล้วมันสามารถชนหมู่บ้านก็ได้นะครับชนหมู่บ้านหมู่บ้านก็พังนะฮะลองทดสอบดูนะครับนี่แหละเห็นไหมคุณผู้ชมนะเวลาโดนนะฮะหมู่บ้านก็จะพังในรูปแบบนี้นะครับเรียกง่ายว่าโดนบล็อกอะไรนะฮะตรงนั้นมันก็จะพังไปเลยนั่นเองนะครับนี่นะแต่ว่านี้ก็เกิดสงครามนะฮะเพื่อทำการช่วยในส่วนของการล่าในส่วนของเจ้าหมีขั้วโลกนะฮะซึ่งของที่ drop มานะครับเมื่อกี้ผมเห็นแล้วน่าจะเป็นในส่วนของเนื้อปลานะฮะ2อันด้วยกันนะครับแล้วก็หนังสัตว์นั่นเองโอ้มันคุ้มกับชีวิตไหมเนี่ย หมู่บ้านพังไปทั้งแถบอะไรในรูปแบบนี้นะครับเราลองอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอ้โห โอ้ my god โอ้แต่ว่านี้รู้สึกว่าจะตายอย่าง easy เพราะเนื่องจากว่าผมเสกออกมาแล้วมันก็โดนดินทับนั่นเองนะครับอันนี้เป็นในส่วนของมังกรมินินะฮะซึ่งมังกรมินินี่ก็ถือว่าน่าจะมีอารมณ์ของพวก dragon อยู่นั่นเองนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะมันคืออะไรวะมันเป็นเหมือนกับซอมบี้เนี่ยแหละคุณผู้ชมแต่ว่าซอมบี้ตัวนี้นี่หน้าทางแล้วดูจากทรงแล้ว skin เขาน่าจะแปลกตาแปลกใจมากๆเลยนะฮะโอ้โหโอ้โหโหเลือดไม่ค่อยลดเลยว่ะเฮ้ยเลือดไม่ค่อยลดเลยว่ะเอาจริงเอาจริงดิเฮ้ยเลือดไม่ลดบินได้ด้วยโอ้โห โอ้ my god อย่างนี้หมู่บ้านจะช่วยฆ่ากันได้ยังไงล่ะคุณผู้ชมดีฮะไม่ตาย แล้วจะทำยังไงมันถึงจะตายวะเนี่ยโอ้ my god เราลองอีกสักประมาณตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะตัวนี้ลองไปยังคุณผู้ชมน่าจะยังเนาะถ้างั้นเดี๋ยวผมขอลองตัวนี้ก่อนละกันนะครับ ลองตัวนี้ในแถวนี้แล้วกันนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนซอมบี้ล่องหนนะฮะแต่ว่าซอมบี้ตัวนี้ก็โดนแดดไม่ได้นั่นเองนะฮะก็ถือว่าตายไปนะครับหลักๆนะฮะของเจ้า monster เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์นะครับซึ่งอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่กับพวก NPC นะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกชุดเกราะเหล็กอะไรรูปแบบนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นพวก iron นะฮะทองนะฮะที่เราได้ดูไปตั้งแต่ช่วงข้ามต้นนะฮะซึ่งอันนั้นเนี่ยรวมแล้วมันก็จะมาจากของพวกนี้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่ามี damage ที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมี damage อยู่บ้างแหละนะครับอ๋อนี่เป็นหอกนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะรองเท้าเหรออ๋อเป็นบูทนะครับดาบนะฮะดาบจะอยู่ที่ประมาณ9 attack หรือว่า9 damage นั่นเองนะครับแล้วก็มีหอกก็อยู่ที่ประมาณ9 attack อู้ หอก9เลยเหรอแจ๋วแจ๋วแจ๋วผมคิดว่าหอกก็มีประสิทธิภาพที่ก็น่าจะรุนแรงเท่าดาบเลยนั่นเองนะฮะแต่เรื่องของความคมนี่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะแต่เอาเป็นว่าสถานะมันเท่าๆกันเลยนั่นเองนะครับอันนี้คือประสิทธิภาพนะฮะในส่วนของเจ้า NPC ที่ปกป้องในส่วนของ Village นะครับแล้วก็พวก monster ที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นเอง หลังจากที่เราทำการทดสอบไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะผมก็มาเจอตรงโซนนี้โดยบังเอิญนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่อยากได้พื้นที่ตรงนี้นี่สามารถทำการดาวน์โหลดไว้ข้างล่างใต้ description ได้เลยนั่นเองนะฮะผมทำการใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไปให้นะครับอันนี้นะฮะมันเป็นวิลเลจเหมือนกันเว้ยคุณผู้ชมแต่ว่าวิลเลจอันนี้มันลอยน้ำฮะ ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าน่าแปลกใจมากๆนะฮะเพราะโดยปกติแล้วนะวิลเลจมันจะไม่ถูกสุ่มออกมาแล้วก็ไปอยู่บนกลางน้ำซะมากกว่านั่นเองนะแต่ว่านี้อยู่กลางน้ำนะฮะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะระหว่างทางนะฮะเราจะพูดถึงโดยสรุปของ monster นะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะโดยรวมแล้วเนี่ย monster มันก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆอันเดิมของเรานะฮะแต่เรียกง่ายว่ามันจะติดพิษแล้วก็จะมี damage นะครับแล้วก็เลือดที่มันเยอะกว่านั่นเองนะครับในส่วนของ NPC ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะฮะมันก็จะทำการปกป้องนะฮะในส่วนของหมู่บ้านของมันนั่นเองนะครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับก็มีการเพิ่มเติมเข้ามาสักเล็กน้อยนะฮะซึ่งก็ไม่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากจนเกินไปนะครับอันนี้คือวิลเลจนะที่ถูกเพิ่มเข้ามาอู้ มีกล่องว่ะโอ้โหแจ่มแมวมากนะฮะอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นวิลเลจที่ standard ที่สุดแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะเราได้ในส่วนของดาบนะครับแล้วก็มีในเรื่องของอาหารเข้ามาด้วยนั่นเองนะฮะโอ้โหแจ่มแมวนะครับอันนี้ก็มีการปลูกข้าวนะฮะอันนี้น่าจะเป็นแตงโมนะฮะน่าจะใช่นะน่าจะเป็นแตงโมนะครับขอดูหลังนี้สิมีของป่ะโอเคมีของด้วยนะครับเหมือนกันไหมอ๋อไม่เหมือนนะฮะมีที่จับสัตว์ด้วยนะฮะน่าจะใช่นะเหมือนจะเป็นหนังอะไรบางอย่างนะครับซึ่งอันนี้ผมดูจากทรงแล้วเนี่ยผมคิดว่า monster ไม่น่าจะเกิดแน่นอนนะฮะเพราะเนื่องจากว่ามันอยู่พื้นที่ตรงนี้นะฮะซึ่งมันอยู่กลางน้ำนะครับถ้าเกิดมันเกิดจริงๆแต่ผมคิดว่ายังไงก็ไม่ได้แน่นอนนะฮะโอเคผมขอมาดูด้านนี้หน่อยสิด้านนี้มีของป่ะโอ้โห นี่น่าจะมีทุกหลังเลยไหมนะ <laughs> ผมบอกเลยนะว่าเราเจอทีนี่เหมือนเจอกลุ่มทรัพย์เลยนะแต่ว่าบางหมู่บ้านก็ไม่มีอะไรให้เราเลยนะฮะมีหลังอื่นเพิ่มเติมไหมโอ้โห อยู่มาเป็นอาณานิคมเลยนี่ว่า หลังนี้ล่ะหลังนี้มีของจ้าขอของหน่อยนะจ้าซึ่งก็มีในส่วนของพวกอาหารนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทำฟาร์มเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับมันก็มีในส่วนของ NPC นะฮะที่แบบว่าปกป้องหมู่บ้านอยู่นั่นเองนะครับอย่างที่พวกแกเห็นเลยนะฮะไอ้สองตัวนี้ทำอะไรไว้เนี่ย <laughs> ทำไมตกลงไปได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรนะฮะไหนขอดูหลังนี้สิมีปะหลังนี้ไม่มีของนะฮะแล้วหลังนี้ล่ะหลังนี้มีไหมไหนดูสิอันนี้น่าจะมีเอ้าไม่มีเหมือนกันนะฮะแล้วหลังนี้ล่ะทำไมรู้สึกว่าคนมาโดนปิดไว้เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของพวกนักตกปลานะฮะโอเคก็ถือว่ายังไม่มีนะครับแถวนี้ล่ะมีปะไม่น่าจะมีนะฮะหลังนี้ล่ะหลังนี้มีไหมหลังนี้ไม่มีนะฮะดูทรงเนี่ยผมคิดว่าของน่าจะหมดแล้วแหละนะครับเพราะว่าเราเล่นโดมาทุกหลังเลยนะครับโอเคโดยสรุปคร่าวๆแล้วนะฮะสำหรับเจ้าหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็จะทำการ random ออกมานะฮะเวลาทำการสร้าง world ใหม่นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ในรูปแบบไหนนะฮะพวกแกก็สามารถทำการเลือกได้นะจริงแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเลือกได้นะครับว่าเราต้องการในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับในส่วนของ NPC เพื่อทำการปกป้องหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็ถือว่าแจ่มแมวมากๆเลยเพราะเนื่องจากว่ามันจะทำการปกป้องสุดชีวิตเลยนะฮะแต่ว่าพวกแกก็ต้องทำการระวังในส่วนของเจ้า monster ตัวใหม่ด้วยนั่นเองนะฮะเพราะเนื่องจากว่า damage แล้วก็เลือดของพวกมันเนี่ยถือว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับโอเคครับผมก็สำหรับภายในวันนี้นะฮะก็จบลงไปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันบ้างหรือเปล่าสำหรับภายในคลิปนี้นะฮะเราเข้าใจพวกแกนะเว้ยว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากนะฮะแต่เนื่องจากว่ามันเป็นในส่วนของวิลเลจที่มันก้ำกึ่งนะฮะที่จะถูกอัปเกรดมาในส่วนของเวอร์ชัน 1.14 นะครับผมเลยทำการดึงเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าสำหรับใครที่ไม่อยากเล่น 1.14 เพราะว่าเรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการ craft นะครับเราก็ยังมีในส่วนของเวอร์ชันเก่าๆนะฮะที่เราสามารถทำการลง mod เพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับทำซ้ำนะฮะยังมันกว่าด้วยซ้ำนั่นเองนะครับก็วันนี้นะฮะvictorycast ก็ต้องขอลาไปก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และอย่าลืมติดตามกด Subscribe นั่นเอง ซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ก็วันนี้victorycast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ